ผมชอบความคิดเล็กๆ ตอนเช้าแบบนี้เหมือนกันครับ กาแฟหนึ่งแก้ว ไม่ใช่แค่ปลุกเราให้ตื่น แต่เหมือนเป็นสวิตช์เริ่มต้นวันคำถามคือ มันปลุกเซลล์ให้แก่ช้าลงได้ด้วยหรือเปล่า มีงานวิจัยหนึ่งจาก บี เอ็ม เจ Mental Health ที่น่าสนใจมาก นักวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ที่มีปัญหาจิตเวชรุนแรงแล้ว พบว่ากลุ่มที่ดื่มกาแฟประมาณ สามถึงสี่ ถ้วย ต่อวันมีความยาวเทโลเมียร์มากกว่า ซึ่งเทโลเมียร์นี่แหละครับ เป็นตัวชี้วัดการเสื่อมของเซลล์ ประเมินคร่าวๆแล้ว เหมือนมีอายุชีวภาพอ่อนกว่าราว ห้า ปีแต่ข่าวดีมากมา พร้อมตัวเล็กๆเสมองานนี้เป็นเพียง มอการศึกษาเชิงสังเกตยังบอกไม่ได้ตรงๆว่า กาแฟทำให้แก่ช้าลง และที่น่าสนใจคือดื่มเกินสี่ถ้วยต่อวันกลับไม่เห็นผลดีแถม ยังมีตัวแปรที่ไม่ได้เก็บครบเช่นการสูบบุหรี่ชนิดกาแฟหรือคาเฟอีนจริง ที่ได้รับสรุปจับใจความกาแฟ สามถึงสี่ ถ้วยต่อวันเทโลเมียร์ยาวกว่าอาจสะท้อนอายุชีวภาพที่อ่อนลง ห้า ปีเป็นงานสังเกต ยังไม่ใช่เหตุ ผลดื่มมากเกินไปไม่ได้ยิ่งดีข้อสรุปง่ายๆสำหรับผมคือกาแฟระดับพอดีอาจดีกับเซลล์แต่ไม่ใช่ใบเบิกทางให้ซัดไม่ยั้งแล้วคุณล่ะครับดื่มกาแฟวันละกี่ถ้วย เคยลองเพิ่มหรือลดแล้วร่างกายให้สัญญาณอะไรบ้างไหม มาแลกเปลี่ยนกันครับ สายกาแฟต้องมีเรื่องเล่าแน่นอน